สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องปรุงเองปลูกเอง JibjibHome ครัวบ้านๆทำอาหารให้เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำขนมหรือของหวานจากเผือกนะคะ เมนูเผือกมาอีกแล้วค่ะ ในช่วงที่เผือกราคาถูกนะคะ เราต้องจัดเมนูเผือกบ่อยๆค่ะ วันนี้จิ๊บก็เลยเอามาทำเผือกหิมะค่ะ เป็นของหวานทานเล่น อร่อยๆนะคะ หอมๆหวานๆเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะ ปอกเปลือกเผือกล้างทำความสะอาดซับให้แห้งนะคะ แล้วนำมาปอกเปลือกค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ สำหรับบางคนอาจจะคันได้ค่ะ ปอกเสร็จแล้วนำมาล้างทำความสะอาดค่ะ ถูๆเขาออกนิดนึงนะคะ ให้เขาสะอาด ทีนี้นำผ้าหรือกระดาษซับมันซับให้แห้งค่ะ เพราะเราจะนำไปทอดนะคะ ถ้ามีน้ำติดอยู่เดี๋ยวน้ำมันจะกระเด็นค่ะ หั่นเผือกค่ะ หั่นเป็นแท่งนะคะ จิ๊บหั่นประมาณความยาว 3 นิ้ว ความกว้างประมาณ1เซนครึ่งค่ะ เพื่อนๆสามารถหั่นใหญ่กว่านี้ได้นะคะ จิ๊บหั่นประมาณนี้ค่ะ ซอยต้นหอมเตรียมไว้ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลย ก็จะมีเผือกหั่นแท่ง น้ำตาลทรายขาว ต้นหอมซอย เกลือ และน้ำนะคะ เรามาเตรียมทอดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ให้น้ำมันร้อน ทอดไฟกลางนะคะ ใส่เผือกลงไปค่ะ ทอดทีละครึ่งก็ได้นะคะ แต่จิ๊บใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ถ้าทอดทีละครึ่งก็จะทอดง่ายกว่านะคะ กลับด้านค่ะ ไม่ต้องกลับบ่อยนะคะ ก็ทอดไปจนเผือกสุกให้ด้านนอกเขาเริ่มกรอบค่ะ พอขอบเผือกเหลืองๆนะคะ ด้านนอกเริ่มกรอบแล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันออกด้วยนิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาทำส่วนของน้ำตาลที่จะเคลือบให้เป็นเกล็ดหิมะกันค่ะ จิ๊บทำในกระทะนะคะ เปิดไฟอ่อนใส่น้ำตาลลงไป ใส่น้ำ เคี่ยวให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่เกลือ คนให้เข้ากันค่ะ เคี่ยวสักพักหนึ่งนะคะ พอเริ่มเดือดก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนิดนึง ทีนี้เราก็ใส่เผือกที่เราทอดแล้วลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ โดยใช้ตะหลิว2อันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำเริ่มงวดลงค่ะ พอน้ำเริ่มงวดลงทีนี้ก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็คนต่อไปจนน้ำตาลเริ่มเป็นเกล็ดขาวให้เป็นเกล็ดหิมะเลยค่ะ เริ่มเป็นเกล็ดหิมะแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ก็คนต่อไปอีกนิดนึงค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เผือกหิมะของเรานะคะ หอมหวานอร่อยมากๆเลยนะคะ เผือกกรอบนอกนุ่มในค่ะ ได้กลิ่นต้นหอมหน่อยๆ อร่อยเข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองทำทานกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ